สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเพชรก็จะมาแกะกล่องกันนะคะ ก็คือใดๆก็คือสั่งผลไม้ออนไลน์ในเพจ Facebook นะคะ ชื่อว่าร้าน Orgaic Farm ก็คือแบบว่าอยากรู้ว่าแบบสั่ง mix berry รวมกันราคา 1,990 บาทเนี่ย คือเปิดกล่องออกมาแล้วจะคุ้มไหมนะคะ มีเบอร์รี่อะไรบ้างนะคะ เราจะไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะก็มีหนึ่งมีราสเบอร์รี่นะคะราสเบอร์รี่ก็กล่องละประมาณ 300อ่ะตีเต็มให้นะคะ350 บาทปึ๊บกด 350 บวกบลูเบอร์รี่อันนี้นะคะ ก็ประมาณ 190 บาทนะคะ แล้วก็มีส้ม3ลูก มันไม่ได้รวมในเบอร์รี่ป่ะ แล้วก็มีสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่อันนี้เนี่ยก็เป็นสตรอเบอรี่ในของดูคุณภาพของสิ เป็นสตรอเบอรี่เกาหลีนะคะ ซึ่งแบบนี้ก็คือให้ประมาณ590 บาทนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นเชอร์รี่ดำ เชอร์รี่ดำและเชอร์รี่แดงคือแบบว่าเพชรซื้อที่เพชรซื้อที่ว้ายไม่สดด้วยนะคะ ซื้อที่เยาวราชนะคะ550 บาทได้ประมาณครึ่งโล อันนี้ได้300 กรัม ก็รวมๆแล้วนะคะ ก็ต้นทุนประมาณ6ราคาตีเต็มเนี่ย 1,680 บาทนะคะเรียกกับต้นทุนผลไม้ถือว่าไม่คุ้มค่านะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเชื่อในการสั่งผลไม้ออนไลน์นะ เพราะว่าอย่างสตรอเบอรี่อย่างเงี้ยก็นี่นะคะ ถ้าไม่ใช่ร้านรัตนาฟุตนะคะ ก็จะผิดหวังแบบนี้นะคะสตรอเบอรี่ก็จะมีแบบเน่าๆนิดนึง หรือว่าแบบลูกไม่สวยนะคะอ่ะโอเค เอาเป็นว่าไม่คุ้มนะครับ แล้วก็อันนี้นะคะที่เป็นสตรอเบอรี่นะคะ ก็บอกได้เลยว่าตายแล้ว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  1,990 บาทไม่คุ้มนะคะ